อยาก dance กันบ้างหรือเปล่าทุกคน โอ้อยากด้วยเยอะด้วย โอ้อยากดูดูไขข้อด้วย ด้านบนอยาก dance ป่ะครับผม อยาก dance ลงมาข้างล่างกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวชั้นจะถล่มลงมาเอานะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยขา dance มากนะครับ ผมเนี่ยขาใหญ่ด้วยนะครับผม ถ้าอยาก dance แล้วนะครับผม music มาเลยมา One, two, three, four. แดนเซอร์แต่งตัวเท่มาก เฮ้ยเฮ้ยจ้า อยู่อยู่เธอก็ตึงตั้งก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่อยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ได้ปะ ลวดลายร้อนแรงอุตส่าห์ในทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกที่กายที่เล่นเอาที่สุดใจ อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอมาใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ไหว คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน ว่าเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ ใจมันเต้นมันเป็นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยัง เธอไม่ต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนคนจับได้ล่ะก็ให้ขอจับจังหวะว่าจริงแล้วไอ้วอลน่ะคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาให้เราทราบได้ได้เปล่า ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกอีกตรงที่ได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายลมลอยไม่ชัวร์ ใกล้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ก็ขอจับใจเธอหน่อย มาเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ ก็ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ ใจมันเต้นมันเป็นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะ ว่าเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้
ตบมือเข้าจังหวะ
เธอก็มีอาการใช่ไหม
I should walk now, I should walk now. Yeah, oh. I love you baby. เอาเป็นจังหวะยังน่ารักที่สุดในโลก ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆสวยๆหล่อๆกันทุกคนนะครับผม
วันแรกในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ก็ใจมันเป็นมันเป็นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง